นับจากนี้เนี่ยในมิติต่างประเทศนะครับโอเคเขายื่นเรื่องไปที่ศาลโลกไปที่นายทะเบียนศาล
ครับ
ยุติธรรมระหว่างประเทศเรียบร้อยก็ยื่นไป โอเคผลในเชิงกฎหมายเนี่ยก็ว่ากันไปอาจจะไม่รับเป็นโอกาสเป็นไปได้สูงที่ไม่รับเนี่ยแต่ว่าในมิติในเชิงที่เขาพยายามจะสื่อสารต่อนานาประเทศเนี่ย มันส่งผลสะเทือนขนาดไหนหรือจริงๆก็ไม่ขนาดนั้นครับพี่ปุ้ม
คือจริงๆเขาพยายามที่จะให้เห็นว่า เขาเหมือนกับผมมีเรื่องกับคุณอาร์ตอะสมมุติผมมีเรื่องกับคุณอาร์ต
อืม อืมอืม
เอาคุณอาร์ตแน่จริง ไปศาลกับผมดิให้ศาลตัดสินฟ้องศาลนะผมฟ้องศาลไปฟ้องไปเจอกันที่ศาลหรืออะไรทำนองเนี้ยเขาก็บอกว่าเขาก็จะพยายามสร้างความชอบธรรมเนี่ยประเทศไทยเนี่ยไม่ยอมรับ
เออๆ ครับ ครับ ครับ
ศาลโลก
อาๆๆๆ
ก็เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้รุกรานเรา เอ่อ เขตชายแดนที่ประเทศไทยขีดเนี่ยไม่ถูกต้อง
ครับ
แล้วก็ยังไม่กล้าไปเนี่ยการที่ไม่กล้าไปศาลโลกเนี่ยเขาจะท้าทายเรานะการที่ไม่กล้าไปศาลโลกแสดงว่าประเทศไทยผิด
อืม อืม
เขาก็จะไปฟ้องคนอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ต้องวิ่งชี้แจงเราก็ต้องชี้แจงเหมือนกันว่าเราไม่ผิด
ไปเรื่อย
นี่เป็นข้อตกลงสันปันน้ำผมถึงบอกไง
ๆอืม
ขีดไปเถอะ1ถึง 74หมุดที่เคยลงไว้แล้วเข้าใจว่าหายไปบ้างเนี่ยนะ
อืมๆๆ ครับ
ก็ขีดไปตามหมุดเดิมนั่นแหละ ใช่ไหม
ครับ
และอะไรที่เป็นสันปันน้ำจากหมุดเบอร์หนึ่งมาทางตะวันออก มาถึงทางเขาพระวิหารทางช่องบกเนี่ยก็ขีดไว้
ครับ ครับ
แล้วก็ขีด1 ต่อ 50,000หรือเอา satellite ของเราลง
อืม
ไม่ได้แพงมากนักหรอกนะครับ
อืม อืมอืม
ไอ้ที่แพงที่ตอนที่แพงคือมาตกลงกัน กับไทยกับเขมรที่ท่านทูตประสาทพยายามเล่า
อา
topography อ่ะจริงๆจริงๆเนี่ยนาทีเนี้ยเราต้องเอาให้ถูกมีคนบอกว่าไปดู Google Map ยังผิดเลยบอกว่าก็นั่นแหละประเทศไทยถึงต้องขีดให้ถูก
อ๋อๆๆๆๆ
แล้วก็ยืนยันไปเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ยืนยันนะผมพูดถึง Google ผมคิดถึงว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แค่ยืนยันกับ นานาประเทศนะมันต้องยืนยันกับไอ้บริษัทพวกนี้ที่ทำแผนที่ด้วย
ครับ
บอกว่าของเราเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้
เออ
เราไม่ยอมรับนะไม่งั้นเราประท้วง
เออ
มันต้องประท้วงในทุกระดับเข้าใจไหมเพื่อที่เขมรจะไม่มีอะไรอ้างอิงเลย
เออ อา
แล้วเขมรจะต้องมากลับมาจอดมาแล้วเราก็สร้างความชอบธรรมว่าในประวัติศาสตร์เราเป็นอย่างเงี้ย
คือเรา อา
แล้วจริงๆที่ผมพูดเรื่องอาณานิคมเนี่ยก็เราก็ถูกอาณานิคมอย่างเงี้ย
อืม
เป็นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันเนี้ย
ครับ ครับ
ให้ความเห็นต้องโลกต้องเห็นใจเรา
ครับ
โลกต้องเห็นความชอบธรรมของไทย ถ้าโลกเห็นความชอบธรรมของไทยเนี่ยเขมรจะไปฟ้องศาลโลกเขมรจะไปฟ้อง
อืมอืม
UN ไม่มีทาง
โอ้นี่คือ key point นะคือพี่ปุ้มมันสำคัญมากนะคือโลกต้องเห็นความชอบธรรมของไทยถูกของเราถูกไหมครับ
ใช่ใช่
โอ้นี่สำคัญมากนะเออๆๆๆๆ
แต่โลกก็ต้องโลกก็เหมือนกันนะครับโลกก็ฟังประเทศที่แข็งแกร่ง เพราะฉะนั้นไทยเนี่ยก็มีความแข็งแกร่งในแสนยานุภาพไทยมีพันธมิตรเป็นอเมริกันเป็นจีน
อืม อืม
ใช่ไหม
ครับ
เราสามารถพูดกับมหาอำนาจที่นั่งอยู่ใน สหประชาชาติได้
ครับ
Security Council ของสหประชาชาติได้ถูกไหมครับเราสามารถสร้างความชอบธรรมกับตรงนี้กับสื่อโลกได้
ครับ ครับ อืม
ผมว่าอันนี้เรายังอ่อนอยู่ นะครับถึงกระทรวงต่างประเทศจะทำแถลงข่าว
อืม
เป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ตามเนี่ยวันนี้ นายกจะแถลงอะไรเนี่ยก็ต้องปึ้งเลยภาษาไทยภาษาอังกฤษ
อืม
กระจายให้ทั่ว ถูกไหมครับ
อืม
เพื่อที่เราสร้างความชอบธรรมในสื่อต่างประเทศด้วย
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็กระทรวงต่างประเทศก็ต้องเดินสายเช่นไป สมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศไปที่นู่นที่นี่
ครับ
เพื่อให้คนเข้าใจ ตรงนี้ผมว่าสำคัญมากกว่าข้อกฎหมายเราเชื่อมั่นว่าเราปฏิเสธ
อืม
ไม่ไปศาลโลกไม่ไปศาลโลกเขมรก็จะบอกว่าเนี่ยเห็นไหมไม่กล้าไปศาลโลกเพราะว่ามันโกง
อา
เราก็ต้องบอกว่าเราไม่ได้โกงเราเป็นอย่างนี้
อา อา
เขมรต่างหากที่พยายามจะบิดเบือนประเด็น อันนี้ก็ต้องต่อสู้ไปแต่ต้องต่อสู้ได้ว่าธงนำต้องชัดก็คือท่านนายกต้องชัด
อืม ครับ
ต้องชัดกว่าวันนี้วันนี้ก็เรียกว่าขึงขังขึ้น
ครับ
นะครับแต่ผมว่ามันเป็นเรื่องระหว่างประเทศอ่ะพอเป็นเรื่องระหว่างประเทศอ่ะ จริงๆเนี่ยคำพูดแต่ละคำ ต้องคิดไว้แล้วทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ
อืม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 
เพื่อที่เวลามันออกไปเนี่ยมันจะได้
มัน powerful powerful อาใช่ไหมครับ
มีความ มีความขลัง มีความขลัง
เออพี่ปุ้มแบบมี2ช็อตน่าสนใจเดี๋ยวพี่ปุ้มมีเวลาสั้นๆพี่ปุ้มครับอันนี้น่าสนใจครับคือตอนเนี้ยมันมีแนวคิดหนึ่งโอเคเมื่อปีที่แล้วถ้าท่านผู้ชมจำได้นะ มันมีการพูดถึง MOU 44เฮ้ยยกเลิกไม่ยกเลิก
ครับ
MOU 43เนี่ยในมุมเชิงมิติทางรัฐต่อรัฐเนี่ยจริงๆมันสามารถยกเลิกหรือปรับปรุงแก้ไขได้ไหมครับพี่ปุ้มครับ
ครับ จริงๆแล้วมันสามารถยกเลิกได้ทั้งสองอันนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็20กว่าปีแล้วนะ25ปีแล้ว
อืม
นะครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยก็อย่างที่นักวิชาการหลายคนบอกไอ้ Joint Border Commission เนี่ยมันมีมาก่อน MOU 43
ครับ
เพียงแต่ MOU 43 44เนี่ยเหมือนกับว่าเราจะหาลู่ทางในการ ให้คุยได้มากขึ้น นะครับ
อืม
อาจจะเป็นจังหวะตอนนั้นเขมรยังไม่พูดกันตรงๆอ่ะเขมรก็ยังไม่แข็งแรงฮุนเซนยังไม่แข็งแรงตอนนี้ฮุนเซนก็แข็งแรงแต่ว่าก็มีความอ่อนอยู่ในทีนะ
อืม
คือ
ครับ
ในการเมืองประเทศเขา นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเครดิตของฮุนเซนสมเด็จฮุนเซนในโลก อ่อนกว่าประเทศไทยเยอะนะ
อืมอือๆๆ
ส่วนตัว มุมมองภาพลักษณ์อะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ฮุนเซนกับ อย่าไปพูดถึงประเทศอื่นเลย เขาไม่ได้ว่าแข็งแรงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะทำให้โลกเห็นตามเราเพราะเราเป็นประเทศประชาธิปไตยด้วย
<chuckles> อา ครับ
นะครับแล้วเราให้โลกเห็นตามเราเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยาก
อืมอืม
แต่มันต้องมียุทธศาสตร์เห็น ข่าวแวบๆผมเองยังไม่เห็นเนื้อข่าว
ครับ
เห็นข่าวแวบๆว่าตั้งท่านพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ เป็นหัวหน้าทีมสื่อสาร
ครับ
นะ
อา
ซึ่งก็น่าจะดีเพราะพลเอกณัฐพลเคยเป็นเลขาสมชมา ตอนโควิดนะครับแล้ว
อืม ใช่ครับ
ก็พูดจาภาษาทหารด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะดีขึ้น
ครับ
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยผมคิดว่า ระดับทุกระดับของกระทรวงต่างประเทศเนี่ยต้องทำงานหนัก
ครับ
นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย ท่านนายกไม่ต้องไปห่วงคนกัมพูชา
อืมอืม
เข้าใจไหม
อืม
ท่านนายกพูดแค่ความสัมพันธ์ของประชาชนน่ะดี
อืม
และความสัมพันธ์กับรัฐบาลก็ดีมาตลอดเป็นที่น่าผิดหวังว่าตอนเนี้ย
อืม
ทางรัฐบาล กัมพูชากลับไม่มีความจริงใจกับรัฐบาลไทยต้องพูดอย่างนี้
อืมอื้อฮือ
ถูกไหมแต่แล้วนายกไปพูดเหมือนว่าการค้าขายระหว่างคนไทยกับกัมพูชา นั่นไม่ต้องไปพูดห่วงคนไทย
ครับ ครับ
นายกมีหน้าที่ห่วงคนไทย
อา
เมื่อถ้าปิดด่านเป็นผมผมก็ปิดไปสิ
อา
สมเด็จฮุนเซนจะปิดก็ปิดไปสิ
<chuckles>
ถูกป่ะ
เออเออ
เราไม่ได้ไล่แรงงานออกแต่ถ้าแรงงานออกไปแล้วคุณปิดด่านคุณก็คนของคุณก็เข้ามาไม่ได้เอง
ครับ ครับ
ถูกไหมครับก็ปิดไปสิเพราะว่าเศรษฐกิจเราแข็งแรงกว่า
ครับ